ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเจนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงของเจนวันนี้ ไทยลีกเลื่อนใช่ไหม เคลีกเล็งจะคว้าแข้งไทยรายที่ 2 ต่อจากทางศศลักษณ์ไหประโคนมาร่วมทีม โดยหลังจากที่ฟุตบอลไทยลีกนะถูกการเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นรอบที่ 2 ของปีนี้ และก็ยังไม่แน่มาว่าจะสามารถเปิดฤดูกาลได้ตามกำหนดการหรือไม่ จากเดิมช้างศึกยุทธถีสุพรรณ FC ตัดสินใจจะเก็บสุพรรณทองสงกัปตันคนสำคัญไว้ใช้งานกับทีมจนจบเลกแรก ซึ่งทางสุพรรณทองสงนั้นยังมีสัญญากับทางช้างศึกยุทธถีถึงปลายปีนี้ แต่ล่าสุดทางการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกออกไปอีกทำให้ทางสุพรรณบุรี FC นี้จำเป็นต้องทบทวนในเรื่องนี้ใหม่กันอีกครั้ง หากรอจนกระทั่งหมดสัญญาเท่ากับว่าทางสุพรรณบุรี FC แทบจะไม่ได้ใช้งานสุพรรณทองสงคนนี้เลย และเขาก็จะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวกันอีกด้วยนะ ซึ่งตอนนี้มีทีมจากทางเคลีกเกาหลีใต้ต้องการตัวสุพรรณทองสงไปร่วมทีมในช่วงนี้ โดยเขาคนนี้ได้รับความสนใจนับตั้งแต่ช่วงก่อนเกมคัดบอลโลกเอเชียที่ UAE แล้วรวมถึงหลายทีมยักษ์ใหญ่ของไทยนะฮะต่างก็ต้องการสุพรรณทองสงไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วกัปตันเชนเนี่ยจะได้ไปลุยต่างแดนหรือไม่เร็วนี้เดี๋ยวได้รู้กันเลยครับนะผมเป็นว่างานนี้ถือเป็นข่าวดีของแฟนบอลและก็ข่าวดีของกัปตันเชนคนนี้ที่มีทีมของทางเคลีกสนใจตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์กัปตันเชนไปลุยเคลีกกันเลยครับ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อังเก้เปิดใจหมดเปลือกหลังพ่ายคู่แข่งยับเยินไป 2-6 โดยงานนี้อังเก้ปอสเทโกกูอดีตกุนซือแห่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตนายใหญ่ของธีราทรบุญมาทันนำลูกทีมกลาสโกเชลติกลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมจากทางพรีเมียร์ลีกโดยเกมดังกล่าวผลปรากฏว่ากลาสโกเชลติกลูกทีมของอังเก้ปอสเทโกกูพ่ายแพ้ต่อทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปถึง 2-6 กันเลยทีเดียว โดยการนี้อังเก้ปอสเทโกกูนั้นได้เปิดใจถึงผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นของกลาสโกเชลติกโดยระบุมาว่าโดยรวมแล้วมันน่าผิดหวังนะเห็นชัดเจนเลยว่าพวกเขามีทีมฝั่งตรงข้ามเป็นทีมที่มีคุณภาพแต่เรานั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่แสดงสัญญาณออกมาเลยว่าเราเล่นดีแค่ไหนมันน่าผิดหวังจริงๆเกมรับเราเล่นแย่มากผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นผมสนใจแค่อยากจะให้พวกคุณมีความสุขแค่นั้นก็พอทางนี้อังเก้ปอสเซโกกูนะฮะยังระบุด้วยว่าผู้เล่นในทีมตอนนี้ยังไม่เข้าใจถึงระบบแท็กติกที่เขาพยายามจะส่งต่อบอกกับทางผู้เล่นเหล่านั้นซึ่งผู้เล่นยังไม่สามารถที่จะเล่นตามแท็กติกรวมถึงระบบการเล่นที่เขาวางเอาไว้ได้ สำหรับทางกลาสโกเชลติกนั้นถือว่าเป็นทีมระดับสูงของลีกสกอตแลนด์แต่การที่เจอกับทีมจากทางพรีเมียร์ลีกนั้นถลุงกันยับขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นซึ่งผู้เล่นกลาสโกเชลติกจำเป็นจะต้องปรับศักยภาพและแนวความคิดให้เข้ากับระบบเข้ากับสไตล์ของอังเก้ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปอังเก้ปอสเซโกกูนั้นจะมีคิวนำทัพกลาสโกเชลติกออกไปเยือนชินเวสเทิร์นแลนด์ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกเดนมาร์กในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่ 2 ในวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางอังเก้ปอสเทโกกูนะฮะก็ถือว่าแพ้เป็นเกมที่ 2 โอ้โหโดนถลุงยับขนาดนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โต๊ะเล็กไทยประเดิมเฮอัดโมซัมบิกไป 6-4 ศึกฟุตซอลปรีเวิลด์คัพ โดยงานนี้โต๊ะเล็กไทยหืดขึ้นคอนิดหน่อยนะฮะเฉือนชนะโมซัมบิกไป 6-4 โดยเป็นฝ่ายนำไปก่อน 5-0 ภายใต้การคุมทัพหนแรกของโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนัดต่อไปมีคิวดวลในโคโซโวในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยการแข่งขันฟุตซอลทีมชาติไทยประเดิมสนามนัดแรกในศึก Continental Futsal Championship Thailand 2021 พบกับทางโมซัมบิกที่โชดีซีฮอลล์ศูนย์การค้าโชดีซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบปิดตามมาตรการสบคกันอีกด้วยนะ โดยตัวเล็กช้างศึกอันดับที่ 17 ของโลกใช้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นเวทีทดสอบทีมก่อนจะไปสู้ศึกชิงแชมป์โลกปี 2021 ที่ลิทัวเนียและถือเป็นโปรแกรมแรกของโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามในฐานะกุนซือคนใหม่ของทีมฟุตซอลไทยโดย 5 คนแรกที่ส่งลงสนามประกอบไปด้วยคณิตสอนผู้พันผู้สัมประตู ส่วนผู้เล่น 4 คนก็จะมีจิรวัฒน์สอนวิเชียรแบ็คเพลยูไนเต็ดกฤษดาวงแก้วจากฟรีไฟท์บรูเวฟชลบุรีณัฐวุฒิหมัดยะลานจากฟรีไฟท์และก็มูฮัมเหม็ดอุสมานมูซาส่วนรายของทางเทพอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางนั้น ลงไปสำรองในเกมในครั้งนี้ ส่วนนั่นฟารุกอิสมาเอลกุนซือโมซัมบิกอันดับที่ 65 ของโลกเคยมาแข่งขันที่ไทยในศึกไทยแลนด์ไฟท์ปี 2017 จบอันดับที่ 4 และก็เพิ่งร่วมแข่งขันฟุตซอลโลกปี 2016 ที่โคลัมเบียมาหมาดเกมนี้ส่ง 5 คนแรกอย่างทางเนลสัน ชูอาวิรุย วาสโก มาชิส ซีนันโด อามีน คาดิโอ และก็โจเซ่ ดาซิวันครับ เพียงแค่ 9 นาทีไทยได้เฮก่อนจากจังหวะที่มูฮัมหมัด อุสมานมูซา พาบอลขึ้นซ้ายก่อนยิงกับไทยนำโมซัมบิกไป 1-0 ถัดมาแค่ไม่กี่วินาทีจิรศักดิ์สอนวิเชียรก็ซัดไกลจากกลางสนามในจังหวะที่ผู้รักษาประตูโมซัมบิกหลงตำแหน่งช่วยให้ไทยนำเพิ่มไปเป็น 2-0 11ที่ต่อมาณัฐวุฒิ หมัดยะลานะครับผมถ่ายจากขวาให้กับทางมูฮัมหมัดอุสมามูซานชาร์จง่ายๆช่วยให้ไทยนั้นหนีเพิ่มเป็น 3-0 และเป็นประตูที่ 2 ของมูฮัมหมัดในครั้งนี้ 17 ที่ต่อมาไทยได้ประตูที่ 4 จากลูกยิงแถว 2 ของนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์อีกหนึ่งตัวสำรองสังกัดแบงคอก BTS ที่ช่วยให้ไทยนั้นนำไปเป็น 4-0 18 ที่ต่อมาอภิวัฒน์ แจ่มเจริญยิงให้ไทยนำโมซัมบิกไป 5-0 และไม่นานนะผมโมซัมบิกก็ได้ประตูยิงไข่แตกไทยไล่มาเป็น 1-5 อีกแค่หนึ่งที่ต่อมานะผมพีรพัฒน์แก้ววิไลทำชิ่ง 1-2 ก่อนที่ทางพีรพัฒน์จะยิงนิ่มๆให้ไทยนั้นนำไป 6-1 ในครึ่งแรก มาต่อกันที่ครึ่งหลังไทยส่งเทพอัมสุภวุฒิเถื่อนกลางลงสนามพร้อมด้วยกฤษดาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียรและก็นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ 21 นาทีต่อมาโมซัมบิกไล่มาเป็น 2-6 จากทางอีดิสันฟรานซิสโก และผ่านมาอีกแค่ 3 นาทีนะฮะโมซัมบิกก็ได้เป็น 3-6 จากทางบริคาโด บราอูล ต่อมานาทีที่ 35 นั้นโมซัมบิกตัวมากกว่าได้ประตูจนได้นะฮะจากลูกยิงของริคาโด เฟเรล่าไล่ไทยไปเป็น 4-6 ทำให้ไทยกลับมาเล่น 5 คนได้เหมือนเดิมจบเกมไทยชนะโมซัมบิกไป 6-4 ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นสาย A อุซเบกิสถานชนะโคโซโวไป 6-3 สาย B2 คู่อียิปต์ชนะทาจิกิสถาน 1-0 และก็อิหร่านนั้นชนะลิทัวเนียไป 5-0 เป็นว่างานนี้ทางทีมโต๊ะเล็กทีมชาติไทยนะฮะก็ยังแผงฤทธิ์ได้อยู่นะครับถือว่างานนี้ผ่านฉลุยจ้าแต่ก็หืดจับนิดหน่อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชหมีสุดฉุนเลยต้องเร่งแก้ไขเกมโต๊ะเล็กไทยชี้ต้องมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะ โดยควันหลงหลังศึกฟุตซอลคอนเทนเชียลฟุตซอลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2021 ที่โชว์ดีซีฮอลล์ 1 ศูนย์การค้าโชว์ดีซีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาหลังเกมโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามกุนซือใหญ่ฟุตซอลไทยเผยหลังจากที่ลูกทีมชนะโมซัมบิกไป 6-4 ทั้งที่ทีมนำคู่แข่งถึง 6-1 แต่ครึ่งหลังมานั้นโดนยิงไป 3 ลูกรวดบอกว่าต้องแก้ไขในทั้งครึ่งหลังบางทีเราต้องเรียนรู้เรื่องจังหวะการคุมจังหวะพอครึ่งหลังเนี่ยเขามาวิ่งใส่เราตลอดเวลา ทำให้เรานั้นเล่นลำบากมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือสมาธิและก็สติในการเล่นเกมนำไปถึง 6-1 จริงๆเราต้องควบคุมสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ ต้องเป็นข้อแก้ไขที่เรานั้นจะต้องเอาไปปรับปรุงใหม่ทันทีเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้รู้ว่าวิธีการเล่นของเรานั้นต้องแก้ไขยังไง โดยผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีนะครับผมคณิตศรผู้พันนายด่านมือหนึ่งของไทยโดนใบแดงไล่ออกจะส่งผลกระทบอย่างไรซึ่งโค้ชหมีได้เผยมาว่าตรงนี้ไม่เป็นไรครับเรามีผู้รักษาประตู3คนในทีมเกมกับทางโคโซโวต้องเอาคทาวุฒิหานคำพากลับเข้ามาซึ่งอาการบาดเจ็บเขาก็กำลังดีขึ้นแล้ว ก็เป็นว่างานนี้ศึกฟุตบอลฟุตซอลไทยนะฮะโต๊ะเล็กของไทยเรานั้นก็ถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดาแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ต้องให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 โดยใช้บุปครั่งฟุตบอลไทยครับ